คือรองเท้าผู้ใหญ่
อ่ารองเท้าลื่นนะแต่ว่า
เขาบอกให้ใส่คู่ไอ้นั้นคู่นั้น
นี่แหละ
ระวัง
สบายเท้าสุดแล้ว
ไม่พื้นมันมันเกี่ยวกับตรงกลาง
ขาขึ้นลำบากหน่อยนะครับ ขาลง
วัดบ้านเราชันกว่านะ
พักก่อนนะ
ไอ้ถ้ำเชตวันบ้านเราชันกว่านี้เลย
เออชันกว่านี้เชตวัน พนักงานได้เอายาดมมาไหม
ไม่อยู่ในรถเลย
แล้ว
มีแต่น้ำมันเขียว
เที่ย
อ่ะ
น้ำมันเขียวก็ยังดีว่ะ
เปิดดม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 อย่าเย็ดมือนะมือสกปรก
อ่า
จะค่อยเกาะ
ถ้ำเขาหลวงนะครับ
ชม
สวยครับ
ไปมันสวยตรงนี้
ไหวไหม
เอาขึ้นไปทำไม
อ่ะ
นิ้วเข่าแล้วบ่เนี่ย
หัวใจหัวใจเต้นยังปกติอยู่
ไม่ก้าวทีเดียวไม่ได้ไง มันชันสูง
เอ๊ะทำไมไม่ได้ศึกษาข้อมูลก่อนเนี่ย
ใครวะ ผู้ใดวะ ฮะ
ทางขึ้นดูครับดูทางขึ้นครับ
ใครวะ
ไม่ศึกษาเลย
ใครวะ ไม่ศึกษาหาลือเลยใครวะ คนเขาไม่ดีมา เดี๋ยว ลงไม่เท่าไหร่ขึ้นนี่แหละ
วันนั้นไม่กล้าไป ที่ไปถ้ำอะไรนะ
พระขาว
ไม่วัด ครูบาน้อย วัดครูบาน้อยวัดอะไรนะ
ถ้ำเชตวัน
วัดถ้ำเชตวันสูงสูงกว่านี้อยู่
แต่มันไม่ได้ชันไง
อือหือ โล่ง ห้ามให้อาหารลิง มาเที่ยวก็ห้ามให้อาหารลิงนะครับ <laughs> ยาย ยายแย่แล้วยาย เอ๊ะ
รอดแล้วเจ๊รอดแล้ว
รอดแล้วรอดแล้ว
รอดแล้ว
น้ำหนักรวมกันห้าร้อยกิโล เกือบไม่รอดยาย ไปต่อนะครับ
อะไรอ่ะถือยาดม
ค่าผ่านทางก็ไม่ เผื่อมันขึ้นฉุกเฉินไง
อ๋อ
เออ
ค่อยๆขึ้นไม่เป็นไรเราไม่
ถ้าค่อยๆขึ้น เคลียร์อยู่ ทางลงแล้วโล่งแล้วครับ สบายแล้วครับรอดแล้ว
ขาสั่นเลย
เออ ข้างในมันสูดอากาศ
อิทธิพลอิทธิพลขึ้นบันไดไม่ไหว
ขึ้นได้ยังไง ล้างมือกันเด้อพี่เกียน
ล้างทำไมหัวจับเรา <laughs> ล้างตรงน้ำพลุได้ไหม
มีห้องน้ำอยู่เลย
ห้ามใช้โดรนถ่าย
อย่าดมไหม
ถ้ำเขาหลวงนะครับ ประวัติถ้ำเขาหลวงตั้งอยู่บนเขาหลวง เป็นสถานที่ที่มีความงดงามตามธรรมชาติ ทั้งยังมีปูชนียวัตถุ ในพุทธศาสนามากมาย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้า เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับ เคยเสด็จมาถ้ำนี้พร้อมด้วยราชวงศ์ นะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ นะครับวัดถ้ำเขาหลวง
ไปล้างมือห้องน้ำกินข้าว
ข้อห้าม เครื่องดื่มและถุงพลาสติกกรุณาเก็บใส่กระเป๋านะครับ เพราะว่าลิง ลิงจะแย่งกินนะครับ ไป วันตึง ถ่ายรูปให้หน่อยมาพะน้ำ มาถึงที่แล้ว
มาถ่ายเปล่า
ถ่ายถ่าย
กล้องพี่อะ
อ่ะ